มาท่อซิ่งอยากวิ่งคลิกนะครับ Civic FD นะฮะวันนี้มาไล่ท่อเป็นชุด full set นะฮะตั้งแต่ header ยันปลายนะครับ สูตรเกียร์ออโต้ซิ่งนะครับของเราไปดูงานกันดีกว่าว่าเป็นยังไงนะครับผม นะฮะ header ตัวนี้เป็น header สูตรใหม่นะครับ เรียกได้ว่ามีกระปุกนะฮะรีดอากาศอยู่ข้างล่างนะครับ แล้วก็คันนี้เดินท่อ full set นะฮะของเราจะเป็นงานดัดนะครับ สวยเนียนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพักกลางสูตรออโต้ซิ่งนะครับ นี่นะฮะปลายเป็น ATZ1 นะครับ ผิวเคลือบไทเทนะครับ เดี๋ยวไปลองฟังเสียงนะครับ ว่าเป็นยังไง เอารถลงเลยพี่ นี่เจ้าของรถนะครับ มาทำขอบคุณมากๆ